ถ้าใครต้องการซื้อ coin FIFA 15 หรือ 16 นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็มาที่เว็บ www.mmorog.com นะครับ ใช้โค้ด ANTI นะครับ เพื่อได้ลดไม่ใช่ 6% นะครับ ได้ลด 7% นะครับ เยอะที่สุดตอนนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ซื้อที่นี่ปลอดภัยนะครับ ผมก็ซื้อทุกคนก็ซื้อดีมากเลยครับ เว็บนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ mmorog.com ใช้โค้ด ANTI นะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ เลือกซื้อจอยดีๆ ได้ที่ Joystick ไทยนะครับ Xbox One Xbox 360 ไร้สายมีสายนะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ที่ Joystick ไทยนะครับ 0991980125 นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความแหลกในการเล่นเกมออนไลน์บน PS4 Xbox One หรือ PC นะครับ แก้ได้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ ติดต่อ NetDuma นะครับที่ www.netduma.com นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
แล้วแต่
สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Anti-Hero นะครับ วันนี้ก็มา episode 2ของ Dark Souls 3 นะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมาเล่นเป็นเพื่อนนะครับ
Dark Souls 3นะครับ
Seedling สวัสดีสาวๆด้วย
สวัสดีครับ สวัสดี
คือ Dark Souls เนี่ยมันเป็นเกมที่เล่น co-op แบบไปทั้งเนื้อเรื่องมันไม่ได้ไงแต่ว่า
มาช่วยกันได้
คือมันเป็นเกมเอาตรงๆนะ ผมเล่นเกมแบบนี้ผมจะรู้สึกเหมือนแบบซึมเศร้าซึมเศร้าดูซึมซึมตกจิตตกอ่ะ มีเพื่อนมาอยู่ในสายด้วยมันก็ยังสนุกดี
เฮ้ย
รู้สึกปลอดภัยเรามาดูอาวุธผมนะ
ไม่หาประตูไม่เจออะเดี๋ยวก่อนนะ ผมออกไม่ได้อีกแล้วอะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ในปราสาทเนี่ยออกไม่ได้เหมือนเดิมเลยแหละ
อ๋อ อยู่ชั้น2เดินไปชั้น2
บวย
โอ้ย
บวย
บอสแล้ว ไอ้สัตว์ตัวแม่งใหญ่ชิบหาย ต่อยตุยตูดตุยตูด โอ้ย
เดี๋ยวรอพี่จบแล้วกันแล้วผมค่อยเขียนดีกว่า
ได้แป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังฆ่าบอสอยู่เว้ยก้า โคตรยากอะตัวเนี้ย
อ้าวไม่ใช่ตัวเดิมเหรอ อ้าวพี่อยู่ที่ไหนเนี่ยได้ที่เดิมปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อมันเลยไม่เจอเกี่ยวปะวะ
ไม่ใช่อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนี้เครียดอยู่
น่าจะเกี่ยว
โอ้ยตายแล้ว มีเพื่อนมาช่วย2คน โอ้ยเหนื่อยจริงๆ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ บอนไฟ ที่หามานาน 15,000 โซ มาดูวิวกันนะครับมาดูวิว วิวไม่อย่างสวยอะ แพนกล้องนะครับ อย่างกับหนังอ่ะ
อย่างกับหนัง
X Movie รู้จักป่ะก้า
อืม
<laughs> โหฉากแม่งสวยอะ cutscene อย่างเท่อะก้า โอ้โหเฮ้ยแม่งไม่เท่ละ มีปีศาจอะไรก็รู้ทุเรศมากเลยอะ
อืมมาทำปีศาจแบบ ดูแบบ
ตัวบินน่ะตัวบินน่ะ
อืม
เฮ้ยมันจับกูไปแล้วเว้ย
อ้าว
อ้าวซวยละมันจับกูไปไหนวะเนี่ย
เขียนละผมเขียนละ นี่ ตั้งแต่มายังไม่ได้กลับเลยใช่ปะ
ยังเลย
มีกี่โซลแล้ว20,000ถึงยัง
15,000เอ้ยอ๋อมันไม่โหนึกว่าปีศาจเว้ยมันไม่ใช่ปีศาจแบบเลวๆนะมันเป็นปีศาจแบบเหมือนแทนที่มึงจะนั่งกระเช้าอ่ะ มันเป็นแบบพามึงข้ามฝั่งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวลากันก่อนนะครับคลิปต่อไปค่อยเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ นะครับวันนี้คือ คลิปมันเสีย อัดมาแล้วมันทุกอย่างมันโอเคนะมันจริงๆมันก่อนถึงบอสแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปถึงบอสแต่อยู่ดีคลิปมันเสียมันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วถ้าสมมติผมไม่เอาอันนี้มาโชว์อ่ะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเรื่องเพราะว่า ต่อไปคือผมต้องเล่นต่อไงก็ต้องขออภัยด้วยนะที่แบบมันมาแบบเจอบอสไปประมาณ สตาร์ทไปนิดนึงแล้วก็ ขอโทษนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าหวังว่ามันไฟล์มันจะไม่เสียนะไฟล์มันแบบเสียไปเลยใช้ไม่ได้เนี่ยมันใช้ได้แค่ตอนนั้นนะครับขอบคุณมากนะครับ